ไปส่ง 4 กล่องใส่ถุงเรียบร้อยแล้วไป วันนี้ก็อากาศดีนะฝนเพิ่งตกไป แล้วก็เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว ลมเย็นก็มี แล้วก็ฝนตกก็เย็นสบาย เดี๋ยวส่งของเสร็จจะ อาจจะพักผ่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่า ตอน 5 โมงเย็นนี้มีสอนหนังสือ ตอนนี้ก็บ่าย 3:20 ละ นะ คือ วันเสาร์อาทิตย์ที่เป็นวันพักผ่อนของคนอื่นนะคือวันทำงานของเรานะฮะ ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นวันทำงานของคนอื่น ก็คือวันทำงานของเรานั่นเอง นะทำงานยิ่งกว่าแจ็คหม่านะทำงานทุกวัน อ่ะไป แต่ข้อดีของการทำงานออนไลน์อ่ะ ก็คือเราก็ ทำได้ตลอดนะ เราก็อยากจะหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดได้นะ เวลา เป็นของเราเอง เนี่ยส่งของ <coughs> ก็ต้องมาส่งทุกวันนะ แต่ว่าจะมาส่งตอนกี่โมงก็ได้ ขอเพียงแค่ว่าก่อน 4 โมงเย็นเท่านั้นแหละมันก็ทันนะฮะ มันไม่ต้องแบบมีเวลาว่า 8 โมงต้องเข้างาน 5 โมงเย็นเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย เที่ยงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้อง เนาะเป็นเจ้านายตัวเองก็ต้องดูแล เวลาของตัวเอง นะฮะ จริงๆ เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือวันที่สอนหนังสือเยอะ เพราะว่า นักเรียนเขาก็จะหยุดนะเนาะ แล้วก็อยากเรียนเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มเปิดเทอมละ บางโรงเรียนเปิดตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วละ นะ จะมาขุดอะไรในซอยบ้านเราเนี่ย เห็นมีมาขีดสี อ๋อจะมาทำเป็นเส้นถนน ก็ดีนะ เพราะว่าซอยนี้รถเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ ตีเส้นไว้หน่อยก็ดี นะตีเส้นอย่างนี้ <coughs> ก็เดี๋ยวส่ง4กล่องนะ มีส่งออนไลน์ไปแล้ว3แล้วก็ส่งเองเนี่ย4แล้วก็มี Shopee Express 1แต่ว่า Shopee Express เนี่ยเรียกให้มารับวันอังคารเลย เพราะว่าต้องสั่งของจากบริษัทมาบ้านเราก่อน เราค่อยส่งได้ คือเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเลย drop off ไม่ได้ บริษัทเขาไม่ได้อยู่ใกล้ Shopee Express ไง ก็ต้องส่งมาบ้านเราก่อน ลูกค้าก็จะช้าเคสนี้จะโดนช้า2วัน เพราะว่าติดวันอาทิตย์ด้วย อ่ะเราถึงละ ส่งของครับ Shopee ปริ้นมาแล้ว ขอบคุณครับ เรียบร้อย ก็ไม่ยากโอเคผ่านละ อันนี้ก็ดีนะซอยบ้านเราก็จะมีเส้นถนน เหมือนกับซอยอื่นสักทีนะฮะแล้วซอยนี้ก็รถเยอะด้วยมีเส้นบ้างก็ดี